สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปดูระบบศาสตราเทพครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าศาสตราเทพคืออะไรนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ระบบศาสตราเทพจะเปิดขึ้นมาตรงนี้ครับ ตอนที่เราเลเวล ห้าสิบสาม เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ สำหรับศาสตราเทพก็จะมีแบ่งเกรดเช่นเดียวกับตัวขุนพลหรือแม่ทัพของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปแบบของศาสตราเทพกันครับ ระบบศาสตราเทพนั้นก็จะมีแบ่งเกรดของตัวศาสตราเทพหรืออาวุธเทพด้วยครับ ก็จะมีทั้งสีม่วง สีส้ม สีแดง แล้วก็ขั้นสูงสุดก็คือ ตอนนี้ก็คือขั้นสีทองนี้ครับ ความแตกต่างของตัวระบบศาสตราเทพขั้นแต่ละขั้นนั้นก็จะเปรียบเหมือนกับตัวขุนพลนั่นเองครับ ขั้นสีทองก็จะเป็นขั้นสูงสุดณตอนนี้อยู่ครับ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างสักหนึ่งอันครับ ระบบศาสตราเทพก็จะเพิ่มตัว status ขึ้นมาครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยตามแต่ละชนิดนะครับ ดูจาก status โจมตีแล้วกันครับ เพิ่มถึง สี่หมื่น ทีเดียวครับ ป้องกันก็ สองหมื่นเก้าพัน ครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นสีแดงกันบ้างครับ ขั้นสีแดงก็จะเพิ่มโจมตี หมื่นสี่พัน แล้วก็ป้องกัน หมื่นสี่พัน ครับ ในคลิปนี้ที่ผมจะพูดถึงก็จะเน้นหลักไปที่ตัวศาสตราเทพขั้นสีแดงนะครับ ที่เปิดขึ้นมาแล้วเราสามารถหามาใช้งานได้นั่นเองครับ ครับศาสตราเทพในตัวแม่ทัพก็จะเกิดขึ้นมาตรงนี้ครับ
คนควรรวมอินฝีมือไร้เทียมทาน
เริ่มต้นก็จะมีช่องให้ใส่ศาสตราเทพตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถเลือกติดตั้งได้แบบนี้ครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีหาศาสตราเทพกันครับ พอเลเวล ห้าสิบสาม แล้วก็จะมีตัวสุ่มศาสตราเทพเกิดขึ้นมาตรงนี้ครับ ตรงคำว่าคลังสมบัติ เราก็คลิกเข้าไปที่คลังสมบัติครับ ก็จะมีระบบสุ่มศาสตราเทพขึ้นมาให้เราแบบนี้ครับ ในหนึ่งวันนั้นเราจะสามารถสุ่มได้ฟรีหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ เราจะใช้ป้ายศาสตราเทพโดยเฉพาะก็คือป้ายนี้ครับ วิธีการได้ป้ายนี้มาก็คือจะมีอย่างแรกก็คือใช้ทองซื้อครับ ซื้อครั้งแรกหนึ่งอันก็ใช้หนึ่งร้อยทองแบบนี้ครับ ถ้าเกิดซื้อสิบอันก็จะใช้ หนึ่งพันแปดร้อย ทองครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สามารถหาตัวป้ายป้ายสุ่มศาสตราเทพได้กันครับ จุดแรกก็คือตรงภารกิจนี้ครับ พอเราเลเวล ห้าสิบสาม ปุ๊บ ตรงความสำเร็จของภารกิจเหล่านี้ก็จะมีป้ายศาสตราเทพให้ด้วยครับ ก็คืออันนี้ที่ ที่คะแนน Active ตรงนี้ สองร้อยยี่สิบ ก็จะได้ป้ายศาสตราเทพมาวันละสองอันครับ แล้วก็จุดต่อไปที่เราสามารถหาได้ก็คือ ตรงจุดร้านค้านี้ครับ เราก็เลือกไปที่ ร้านกองทัพนี้ครับ ก็จะมีป้ายให้ให้เราสามารถซื้อได้ครับ ใช้คะแนนกองทัพ หนึ่งวันก็จะได้สามป้ายครับ คะแนนก็ หกพัน คะแนนครับ คราวนี้เรากลับไปดูที่ตัว ที่สุ่มศาสตราเทพกันก่อนครับ
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์
สำหรับรูปแบบการสุ่มของตัวศาสตราเทพนั้น สามารถ refresh หาตัวศาสตราเทพที่เราต้องการได้ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบของการสุ่มตัวศาสตราเทพอันนี้ครับ ก็เป็นกระบี่คู่อันนี้ครับ ชื่อกระบี่คู่ฟ้าสร้าง อันนี้ก็จะมีทั้ง สามเศษ สิบเศษ หนึ่งเศษ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอาวุธหนึ่งอันครับ ถ้าเกิดดวงดีก็จะสุ่มได้อันนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากได้ตัวอาวุธอันนี้ก็เราสามารถกด refresh ตรงนี้ได้ครับ ฟรีหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีตัวเวลา cooldown ที่เหลือ ถ้าเกิดเราจะ refresh ก็ใช้ ห้าสิบ ทองครับ คราวนี้เราไปดูกันครับว่าตัวศาสตราเทพนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงร้านศาสตราเทพนี้ครับ เออขออภัยครับที่ preview รางวัลนี้ครับ ตัวศาสตราเทพก็จะมีขั้นสีม่วง ขั้นสีส้มที่เราสุ่มได้ในตู้นี้นะครับ แต่ผมก็จะไม่ขอพูดถึงครับ ขอพูดถึงตัวศาสตราเทพขั้นสีแดงเลยละกันครับ อันแรกนะครับ ง้าวเจ้าอหังการ สำหรับง้าวอันนี้ครับ จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นมาก็คือ เมื่อตนเลือดน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ก็คือ เพิ่มตามเงื่อนไขนี้เลยครับ อันต่อมาก็คือ ชื่อเงินดาบครับ อันนี้ก็คือความสามารถก็คือ เมื่อจำนวนในสนามของศัตรูน้อยกว่าหรือเท่ากับสองคน ตนเองก็จะเพิ่มการโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองครับ อันต่อมาก็คือกระบี่คู่ฟ้าสร้าง ความสามารถก็คือเมื่อจำนวนของฝ่ายตนตายน้อยกว่าสามคนก็จะเพิ่มอัตรา critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนฝ่ายตนนั้นตายมากกว่าสามคน ก็จะเพิ่มอัตราบล็อกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณสมบัติก็จะมีสองอย่างครับ ถ้าเกิดว่าจำนวนคนเรามากกว่าสามคนก็จะมีอัตรา critical นั่นหมายความว่าใช้ตอนเริ่มต้นเกมก็จะเพิ่มอัตราติด cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และถ้าเกิดว่า จำนวนคนในทีมเราตายมากกว่าสามคน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดตายสี่คนหรือในทีมเราเหลือแค่สองคน ตัวอาวุธกระบี่คู่ฟ้าซ่านี้ก็จะเพิ่มอัตราบล็อกให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาที่ หน้าไม้ของเบ้ง อันนี้ความสามารถก็คือการโจมตีใดๆก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำ damage กายภาพใส่เป้าหมาย หนึ่งรายที่ ศัตรูมี เอช พี น้อยที่สุด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายความว่ามีโอกาสสุ่มโจมตีใส่ศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุด แล้วก็ทำ damage เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แต่ว่าโอกาสนี้ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาก็คือพัดขนนก คุณสมบัติก็คือโจมตีทั่วไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มให้ศัตรูสองรายติดสถานะพิษครับ ก็ จะถูกหัก เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของผู้ปล่อย skill นี้ครับ เอ่อ ขอของผู้ที่ใช้พัดอันนี้ครับ แล้วก็ติดพิษต่อเนื่องสองรอบครับ อันสุดท้ายก็คือกระบี่เมฆไฟครับ คุณสมบัติก็คือโจมตีด้วยความโกรธ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ ฝ่ายศัตรูสามรายเข้าสู่สถานะแผดเผา ก็จะโดนหัก เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ของพลังโจมตีของผู้ที่ปล่อย skill นี้ครับ ก็โจม อ่าสถานะแผดเผานี้ก็จะมีติดต่อเนื่องสองรอบครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันครับว่าอาวุธแต่ละอันนั้นเหมาะสมกับตัว แม่ทัพหรือขุนพลแบบไหนกันครับ เริ่มต้นที่อันแรกครับ อันแรกนี้ก็คือเมื่อเลือดเราน้อยก็จะเพิ่มสถานะป้องกัน ขุนพลที่เหมาะกับการใส่ตัว อาวุธชิ้นนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกหมอครับ อันนี้ก็คือให้ผลตรงไปตรงมาเลยครับ พอหมอใกล้ตายก็อาจจะถึกขึ้นจะทำให้สามารถดึงเวลาได้ให้หมอมีโอกาสได้ฮิวให้กับตัวเองหรือให้ฮิวให้เพื่อนร่วมทีมครับ กับอีกหนึ่งกลุ่มที่เหมาะ จะใช้ก็คือตัวที่อยู่แถวหน้าครับ ถ้าเกิดว่ายืนเป็นโล่ให้เพื่อนได้มากขึ้นได้นานขึ้นก็อาจจะทำให้ทีมมีโอกาส ที่จะชนะได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็คือสามารถใส่ให้กับ ตัวละครได้หลายตัวมากครับ ต่อมาก็คือตัวเงินดาบครับ เงินดาบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูใกล้จะหมดทีมแล้วตายเกือบหมดแล้ว ตัวเราก็จะเพิ่มความแรงมากขึ้นนั่นเองครับ เหมาะให้เหมาะสำหรับการให้กับตัวละครที่เป็นตัว damage ของเรานั่นเองครับ อันนี้ก็สามารถใส่ให้ได้กับตัวละครหลากหลายมากๆครับ ต่อมาก็บีคู่ครับ กระบี่คู่อันนี้ก็คือเพิ่มอัตรา critical ให้ตน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ เพิ่มอัตราบล็อกครับ ก็เป็นได้ทั้ง อาวุธเพิ่ม damage กับอาวุธเพิ่มการป้องกันครับ สำหรับตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำว่าควรจะมีก็คือตัวละครอย่างเตียวหุยครับ เพราะว่าเตียวหุยจะมีตัวเพิ่มอัตรา critical แล้วก็เพิ่มอัตรา critical damage นะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่มอันนี้ไปอีกอันหนึ่งก็จะทำให้ เตียวหุยมีโอกาสติด cri บ่อยมากๆ แล้วก็จะทำให้ damage สูงมากๆนั่นเองครับ เหมาะสำหรับ ที่ตัวแบกของทีมเลยครับ อย่างเตียวหุย ถ้าเกิดเป็นวุยก๊กก็จะเป็นตัวแฮหัวตุ้นครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนหน้าไม้ของเบ้งอันนี้ก็คือการโจมตีใดๆมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อย ปล่อยการโจมตี เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ แล้วก็ ใส่ศัตรูที่มี เอช พี น้อยที่สุด อาวุธอันนี้จะเหมาะสมกับตัวละครที่โจมตีทั้ง หก ตัวครับ เพราะว่ามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะออก skill ถ้าเกิดว่า ตัวที่หนึ่งอาจจะไม่ติดอาจจะ เรามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หก ตัวครับ ทำให้ตัว อ่าทำให้หน้าไม้นี้ทำงานนะครับ ยกตัวอย่างตัวที่โจมตี หก ตัวก็อย่าง ถ้าเป็นจกก๊กก็จะเป็นฮองตงครับ ถ้าเกิดเป็นตัวของ ขุนศึกก็จะเป็นอีเกียรติครับ ประมาณนี้ครับ อันต่อมาก็คืออันนี้ครับ พัดขนนก พัดขนนกอันนี้ก็คือเหมาะมากๆ มากที่สุดก็สำหรับตัวอีเกียนั่นเองครับ เพราะว่าเป็น combo effect ติดสถานะติดพิษนั่นเองครับ ถ้าเกิดอีเกียใช้ก็จะทำให้ติดพิษเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ อันสุดท้ายก็คือกระบี่เมฆไฟ กระบี่เมฆไฟนี้สถานะก็คือเผาไหม้ครับ เผาไหม้นี้ก็เหมาะสมสำหรับ อ่า งอกกนั่นเองครับ เพราะว่างอกกก็จะมีสถานะเผาไหม้เป็นจุดเด่นของก๊กงอกกนั่นเองครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการสุ่มกันบ้างครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งครั้งครับ พอกดสุ่มปุ๊บตัวเหมือนรูเล็ตก็จะหมุนไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หมุนไปตกแบบนี้ก็คือผมได้เศษตัวอาวุธสีส้มมาสามเศษครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้ครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านศาสตราเทพกันครับ ก็คือตรงนี้ครับ ร้านนี้ก็จะมีเหมือนกับตัวร้านของจิตขุนพลเลยครับ สามารถ refresh ได้ แล้วก็หาตัวเศษของอาวุธเทพที่เราต้องการครับ โดยการใช้ทองซื้อ หรือใช้ตัวแต้มอันนี้ครับ แต้มดวงจิตศาสตราเทพ สำหรับแต้มนี้วิธีหาก็มีอยู่สองวิธีครับ วิธีแรกก็คือ วิธีแรกให้เราคลิกมาที่ตัวตรงนี้ครับ วิธีนี้ก็คือให้เราสุ่มตัวศาสตราเทพนั่นเองครับ สุ่มก็จะสะสมแต้มสำหรับการซื้อเศษตาเศษศาสตราเทพนั่นเองครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือแยกศาสตราเทพครับ ถ้าเราศาสตราเทพมาวางเราก็จะแยกเป็นชิ้นส่วนได้ครับอ๋อขออภัยครับ แยกเป็นตัวแต้มสำหรับซื้อศาสตราเทพได้นั่นเองครับ ผมเห็นอยู่ หน้าต่างหนึ่งครับ ก็จะมีให้ดูอยู่ อ๋อ คืออันนี้ครับ ขายก็สามารถได้แต้มนี้ด้วยครับ น่าจะตกอันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มครับ เพราะว่าผมมีอยู่สามเศษได้ สี่ร้อยห้าสิบ แต้มครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันครับ สำหรับตัวศาสตราเทพนั้น จะเพิ่มตัวกำลังรบให้เราอย่างมากเลยครับ
คนทวนรวมหนึ่งฝีมือไร้เทียมทาน
เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ตอนนี้มีกำลังรบอยู่ที่แปดล้านสี่ครับ
คนทวนรวมหนึ่งฝีมือไร้เทียมทาน
พอใส่เข้ามากำลังรบก็จะเพิ่มเป็นแปดล้านหก ก็เพิ่มขึ้นมาถึง สองแสน ทีเดียวครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพตัวศาสตราเทพกันครับ เข้ามาที่ตัวศาสตราเทพครับ ก็จะมีทั้งอัปเกรด การอัปเกรดก็จะใช้ตัว ไอเทมชิ้นนี้ครับ มีชื่อว่าหินหลอมผลิตศาสตราเทพ และอีกหนึ่งอันก็คือการอัปเกรดที่เป็นดาวครับ การอัปเกรดเพิ่มดาวนั้นจะใช้ตัวเศษของศาสตราเทพครับ เนี่ยครับ อัพขึ้นหนึ่งขั้นจะใช้ทั้งหมดสี่เศษครับ แต่ว่าตัว ไอเทมแต่ละชิ้นนั้น ขออภัยครับ ไอเทมแต่ละเกรดนั้นจะใช้ตัวแต้มนี้ไม่เท่ากันนะครับ เกรดขั้นสีส้มก็จะใช้ตัวเศษน้อยกว่าเกรดขั้นสีแดงนั่นเองครับ และเราก็ต้องอัพไปเรื่อยๆจนครบก็ถึงจะเพิ่มดาวเป็นหนึ่งดาวครับ นั่นหมายความว่าเราต้องอัพหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คร่าวๆก็คือน่าจะประมาณ ยี่สิบแปด เศษครับ ถึงจะได้หนึ่งดาว แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่าแต่ละขั้นนั้นตัวเศษ ที่อัพขึ้นไปนี้จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ คราวนี้เรากลับไปดูที่ตัวอัปเกรดกันก่อนครับ สำหรับตัวอัปเกรดเนี่ยจะใช้ตัวไอเทมชิ้นนี้ครับ หินหลอมผลิตศาสตราเทพ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าไอตัวหินหลอมผลิตศาสตราเทพนี้หาได้จากไหนบ้างครับ
คนทวนรวมหนึ่งฝีมือไร้เทียมทาน
จุดแรกเลยก็คือ
<laughs> รอรับคำสาปจากข้าซะ
ตรงที่สุ่มนี้ครับ ก็มีโอกาสได้ห้าเศษ อ่า ห้าอันกับห้าสิบอันครับ แล้วก็ที่ที่สองก็คือร้านศาสตราเทพครับ มีใช้ทั้งตัวทองหนึ่งร้อยทองในการซื้อ อ๋อ ขออภัยครับ มีการใช้ทองครับในการซื้อ แล้วก็ ใช้ตัวแต้มนี้ด้วยครับ แต้มนี้มีชื่อว่าดวงจิตศาสตราเทพครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งจุดครับที่เราสามารถหาซื้อได้ครับ เข้ามาที่ร้านค้าครับ แล้วก็ เลือกที่ร้านกองทัพครับ ในหนึ่งวันก็จะได้ทั้งหมด อ่า สองพัน อันครับ ก็ใช้แต้มทั้งหมด ห้าหมื่น แต้มครับ ในการ ถ้าเกิดจะซื้อแต่ละวันนะครับ ก่อนจะจบคลิปนั้นผมมีเรื่องสงสัยอยู่หนึ่งเรื่องครับ นั่นก็คือตัวไอเทมศาสตราเทพนี้
คนทวนรวมหนึ่งฝีมือไร้เทียมทาน
สามารถมีซ้ำอันเดิมเป็นอันที่สองได้หรือไม่ครับ เหตุผลที่สงสัยก็คือ เพราะว่าลักษณะการสุ่มมันเหมือนเหมือนกับตัวสุ่มตัวขุนพลนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้ตัวขุนพลซ้ำเป็นตัวที่สองก็จะได้มาเป็นเศษ ไอเทมศาสตราเทพนี้ผมก็เดาว่าน่าจะได้มาเป็นเศษเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดสุ่มได้อันที่สองแล้วสามารถใช้เป็นอันที่สองได้ก็จะดีมากเลยครับ เพราะว่า ศาสตราเทพบางอันนั้น มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดมีมากกว่าหนึ่งอันนั่นเองครับ ยังไงใครลองสุ่มแล้วได้ซ้ำมาแล้วก็บอกกล่าวกันได้นะครับ จะได้วางแผนในการสุ่มหาศาสตราเทพได้ถูกครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์ กดติดตาม และการกดกระดิ่งกริ๊งๆ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปที่ดีอย่างมากสำหรับผมเลยครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ